สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกัน วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางด้านเหมาหนิงโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนกล่าวในช่วงหนึ่งของการแถลงข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่ารัฐบาลจีนนั้นไม่พอใจอย่างมากและคัดค้านในระดับสูงสุดต่อคำกล่าวของฝ่ายสหรัฐซึ่งไร้สาระและปราศจากความรับผิดชอบโดยสิ้นเชิงไม่สอดคล้องกับพื้นฐานของความเป็นจริงพิธีการทูตและศักดิ์ศรีทางการเมืองของจีนอีกด้วย แม้ถ้อยแถลงของโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนไม่ได้พาดพิงบุคคลหนึ่งบุคคลใดโดยตรงอย่างไรก็ตามก่อนหน้านั้นเพียงวันเดียวประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐกล่าวระหว่างร่วมงานระดมทุนการหาเสียงเลือกตั้งผู้นำสหรัฐของพรรคเดโมแครตที่รัฐแคลิฟอร์เนียว่าทางด้านแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศสหรัฐทำได้ดีในการเดินทางเยือนประเทศจีนระหว่างวันอาทิตย์ถึงวันจันทร์ที่ผ่านมาและต้องใช้เวลานานอีกระยะหนึ่งเพื่อให้เป้าหมายทั้งหมดนั้นลุล่วงตามวัตถุประสงค์ขณะเดียวกันโจไบเดนนั้นได้กล่าวย้อนไปถึงเหตุการณ์เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาซึ่งสหรัฐกล่าวว่าวัตถุของจีนที่ลอยเข้ามาในน่านฟ้าของสหรัฐคือบอลลูนสอดแนมและมีการยิงทำลายในเขตน่านฟ้าเหนือรัฐเซาท์แคโรไลนาและบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นสร้างความวิตกกังวลให้กับผู้นำจีนและยังเป็นเรื่องน่าอับอายสำหรับเหล่าผู้นำเผด็จการ เมื่อความพยายามทั้งหมดนั้นไม่เป็นไปตามแผนและท้ายที่สุดบอลลูนปรากฏตัวในที่ซึ่งไม่สมควรอยู่และทำได้เพียงปฏิเสธเท่านั้นนอกจากนั้นโจไบเดนกล่าวอีกว่าจีนเป็นประเทศที่กำลังเผชิญกับความยากลำบากทางด้านเศรษฐกิจและบรรยากาศระหว่างทั้งสองประเทศณเวลานี้คือการที่จีนนั้นเป็นฝ่ายต้องการสร้างความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งกับสหรัฐอเมริกา ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยครับก็สร้างความไม่พอใจให้กับจีนจนกระทั่งล่าสุดนั้นโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนอย่างเหมาหนิงนั้นได้ออกมาตอบกลับไปยังฝากฝั่งของสหรัฐอเมริกาแม้ไม่ได้มีการพูดถึงว่า เอ่ยชื่อบุคคลใดก็ตามแต่แน่นอนว่านี่เป็นสิ่งที่กำลังกล่าวไปยังประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐนะครับที่กำลังกล่าวหาว่าหนึ่งละประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนั้นเป็นผู้นำเผด็จการสองนั้นเนี่ยครับฝากฝั่งของโจไบเดนก็ยังบอกนะครับว่าที่ผ่านมาจีนเป็นคนที่ต้องการสร้างความสัมพันธ์กับสหรัฐไม่ใช่สหรัฐที่ไปง้อจีนอยู่ณเวลานี้ซึ่งก็สวนทางกับความเป็นจริงเพราะที่ผ่านมานั้นเนี่ยครับกลายเป็นทางด้านแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐนั้นเนี่ยต้องรีบเดินทางไปที่จีนเพื่อที่จะไปขอฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐที่ล่าสุดนั้นก็ต้องบอกว่าความสัมพันธ์นั้นเริ่มที่จะห่างหายเริ่มที่จะถดถอยกันออกไปแต่ทางด้านโจไบเดนนั้นก็บอกว่าจีนเป็นคนที่ต้องการสร้างความสัมพันธ์กับสหรัฐและก็ยังบอกว่าเวลานี้เศรษฐกิจของจีนนั้นกำลังถดถอยอย่างรุนแรงจีนเองนั้นก็เลยต้องการที่จะเพิ่มความสัมพันธ์กับชาติต่างๆเนี่ยครับรวมถึงกับสหรัฐอเมริกานี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ